โอ้ท่ามาถูกเลยอ่ะนี่ไอ้บูมมึงตัวห้าโปรเทคตึ้งเลยเร็วบอกผ่าเข้าช่องมากันที่มึงตัวจ้าวัดกันนะเว้ยเตรียมชวดเลย
เดี๋ยวมึงให้กูว่าเจ้าวัดเลย
อ๋อใจ
เดี๋ยวตีกะกบเอามัดเร็ว
โอ้
ยังเด็กวัดมึงไงเอามาชวดเลย
เอามาชวดเลยเพื่อนจัดงานแบบยิงได้9 วัน 9 คืนตรงป่าโบวงดนตรีวงอะไรมากัน
เออเดี๋ยวกูเอาโคโยตี้มาเต้นกลางกว่าลูกเลย
จัดให้ดี มันซ้ำเราไม่ใช่คนจ้าเพราะเวลาอยู่ตอนมีชีวิตนั้นมันชอบไปร้านในปั๊บทุกคืน โคโยตี้อันก็ออกมาขับเยอะๆจังยี่นะเพื่อนนะ พอดูดป้าดูแลท้องร้านที่เช็ดโดผ่าลบบานเก่งอะไรในงานเราหลักไปชาติเล่าเราหลักไปหมด
จัดไปเผื่อหน้านี้ยัย
โอ้ยบูบี้ดีกูอยากไปตุ้ยดี
เออผมบอกว่าต้นมันรู้จะเร็ว
กูทราบแบบว่าอยากจะปลดเพื่อนไอ้เพื่อนตุ้ยเรากันแบบว่าจัดเจ้าจงไปเจ้าปากไปซับปลดมึงเสมอเลยเพื่อน
มันแต่ว่าผู้หญิงในกลางเต้นนั้นต้องได้โบโรนะ
รอยว่ากดดันเบ่งไอ้กดอ่าน
เกิดได้
แต่ว่ากูลืมตั้งเจอไอ้นายยุทธปักนี่
กูงักกูเสียใจ
อ่ะไม่ปลื้มตื่นใจเรื่องผู้หญิงอย่างน้อยก็มีโบโรอยู่ข้างๆเต้น
มันเพื่อนตัวมึงไม่มีเกลือมึงก็ยังมีส้นตีนแบบโบรอเพื่อนอ๋อวันนี้วะวันนี้มึงอยากกินอะไรเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
มัน เออวันนี้เมากันให้เต็มตีเลยไม่ต้องเสียใจอย่างน้อยก็มีโบโรอยู่ข้างๆ
การมึงเอาบูให้มันกันนี่
กูจะเมาเราดิ
จัดไปเพื่อนอัพบีสขึ้นนี่กูเลี้ยงเอง
ไป
ปากูลบกัน
เออไป ไป
นักเตะไอ้ นักใคร
กินข้าวนะแกวันนี้ก็ทำกับข้าวร่อยๆไว้ให้แกทั้งปีเลย
ใส่นี่คายไม้วะ ก็ไม่นี่วะปกติไปกินเหล้านอกบ้านวิบมันจานตกมัน
กินเข้าไปเยอะๆนะ เพราะนี่จะเป็นมือสุดท้ายของมึงแล้วพวกนี้โทรมาบอกว่ามึงอกหักมึงออกจากใคร
โอ้ยบุ้ม มึงว่าถ้ากูถูกเคลียร์กับไอ้นัดไอ้ซ้ำอ่ะพอกูกันนี่กับไอ้นัดมันน่าแบบใจเย็นลงมั้งกูเห็นดูไอ้ซ้ำอ่ะ
กูว่ากันในลงตัวเลยแต่จริงนะ เอ็นดูมันอะ
เปิดลำโพงเลยวะ ฮัลโหลนัดรบเรกับซ้ำนี่ไอ้ยาใจเย็นๆก่อนที่
เออถ้าไม่รวมกับว่าเกมโม่เลยแกจำตังค์ล็อกบ้านไม่ได้อะแกก็เป็นคนดีคนนึงเลยนะพี่ซ้ำอะ
มันพูดว่าก็7-8 ปีเลยไม่ใช่ได้เวลา มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันใจเย็นๆปรับเข้าหากันเลย
เดี๋ยวนะ ไอ้แกมันอกหักเหรอ อกหักจากใคร
เย้
เหยียดเปีย
อืมโบนี่บอกมันแล้ว อ๋อไอ้โบเพื่อนปีดนี่
กูไปซื้อมาแล้วกันว่ามึงอกหักจากใครอีน้องแนนเจ้าร้านเหล้าที่มึงไปฟ้ามันลบไปหาผัว
อุ้ยโทษคนเสียด้วยโคนั่นไหมนี่เรา
ไอ้แกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถอดนักเลย พี่มูลนิธิครับยกบอกว่าให้แบบเดียวเพื่อขอเผื่อนพ่อมัก
เดี๋ยวซบไม่ช่วยนะพี่
ได้ไม่น่าจะเราไปเร็วเลย
กูเตะไม่รู้เลยนี่ว่าแกตุยปล่อยนะ
กูไม่ใช่โรนเสร็จกูหลบเช็ดเมียมันก่อนวะเดี๋ยวเป็นหลักฐาน
ไม่ได้
หลบ
แต่ว่า
แต่ว่าได้มึง
กูนัดโคโยตี้มาเจอวันแล้วเพื่อน
กูเละเลี่ยนแล้วเพื่อนกูเละเลี่ยนแล้วพอได้ยศหนุ่มตีเลี่ยนตีเลี่ยน
กูไม่ให้มาเจอกะแควเดี๋ยวกูไปยนกัน
ไอ้เฮ้ยจัดไปเพื่อนไป
ไปดูกตินะเพื่อน
บ๊ายบาย